ขอแนะผู้ขับขี่เรียนรู้หลักปฏิบัติในการเตรียมพร้อมก่อนเดินทาง และขับรถอย่างปลอดภัยดังนี้ การเตรียมพร้อมก่อนเดินทาง เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมขับรถ โดยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือทานยาที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอน ตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมก่อนใช้งาน โดยการสังเกตการทำงานของระบบเบรก ยางรถยนต์ สัญญาณไฟและเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้อย่างปลอดภัย ศึกษาและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย โดยตรวจสอบข้อมูลสภาพเส้นทางจากแผนที่ ระบบนำทางหรือเจ้าหน้าที่ พร้อมวางแผนและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย หลักปฏิบัติในการขับรถอย่างปลอดภัย ใช้อุปกรณ์นิรภัยทุกครั้งที่เดินทาง โดยสวมหมวกนิรภัยแบบเต็มใบที่มีขนาดพอดีกับศีรษะ คาดเข็มขัดนิรภัยแนบชิดลำตัว ไม่พลิกหรือหย่อนยาน กรณีนำเด็กเล็กเดินทางไปด้วย ควรจัดให้เด็กนั่งที่นั่งนิรภัย บริเวณกึ่งกลางของเบาะหลัง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ไม่ขับรถฝ่าสัญญาณไฟ ไม่แซงในระยะกระชั้นชิด ไม่เปลี่ยนช่องทางกระทันหัน ไม่ขับรถย้อนศร และไม่แซงริมไหล่ทาง ไม่ประกอบกิจกรรมอื่นในขณะขับรถ หลีกเลี่ยงการคุยหรือใช้โทรศัพท์ ไม่ค้นหาหรือก้มหยิบสิ่งของ เพราะจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ